ใครมีแบงค์แบบนี้นะครับบอกเลยว่าอย่าเอาไปทิ้งนะครับบางคนคิดว่าเป็นธนบัตรปลอมนะไม่แน่นะครับอาจเป็นแบงค์หายากที่คุณคาดไม่ถึงครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมพุทธพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับผมจะมาให้ทุกท่านนะครับได้เห็นแบงค์แปลกๆนะครับซึ่งร้านปาหนันก็รับซื้อนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นแบงค์หายากและวงการนั้นเล่นกันแพงครับขอแค่สังเกตสักนิดหนึ่งนะครับและนะครับบอกเลยว่านะฮะร้านปาหนันยืนยันว่ารับซื้อจริงๆครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
แบงค์ที่หน้าตาแปลกๆแบบนี้นะครับหลายคนอาจไม่รู้เลยว่ามันจะมีราคาที่สูงกว่าหน้าแบงค์ครับซึ่งหลายคนที่ไม่รู้จักอาจจะคิดว่าเป็นแบงค์ปลอมหรือว่าจะเอาแบงค์มาพับเล่นก็ได้นะครับบางทีนะครับเห็นมีอะไรแปลกๆเป็นติ่งคุณก็ไปตัดทิ้งโอ้โหน่าเสียดายนะครับแบงค์ที่มีรูปร่างแปลกๆนะครับมีด้วยกันหลายรูปแบบนะครับวันนี้นะครับผมจะให้ทุกท่านได้รู้จักกับแบงค์ที่แปลกๆเหล่านี้กันครับ รูปแบบแรกนะครับจะเป็นแบงค์ที่มีเนื้อกระดาษเกินออกมาซึ่งเนื้อกระดาษที่เกินออกมานะครับจะมีแยกย่อยอีกหลายรูปแบบครับบางแบงค์นะครับก็เกินออกมานิดเดียวครับและบางแบงค์ก็เนื้อเกินออกมาค่อนข้างที่จะเยอะครับซึ่งราคาเล่นกันนั้นนะครับคุณจะต้องส่งรูปมาประเมินก่อนครับเห็นมีติ่งๆแปลกๆอย่าตัดเด็ดขาดนะครับวงการเล่นกันแพงนะครับ รูปแบบต่อมาคือรูปแบบของแบงค์ที่พิมพ์หมึกไม่ติดครับซึ่งจะมีลวดลายบางส่วนที่หายไปกลายเป็นกระดาษขาวๆโล่งๆหรือจะเป็นพิมพ์ไม่ติดทั้งกระดาษเลยก็มีนะครับเหมือนกับแบงค์นี้นะครับที่แบงค์ด้านหลังลวดลายหายไปเลยเหลือไว้แต่ลวดลายด้านหน้าแบงค์เท่านั้นครับ และรูปแบบสุดท้ายนะครับที่มีการพบเจอคือรูปแบบของการตัดกระดาษเคลื่อนซึ่งอาจจะเคลื่อนเล็กน้อยหรือเคลื่อนเยอะครับแต่แบงค์ที่มีการเคลื่อนน้อยๆหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกตินะครับเคลื่อนน้อยราคาก็จะไม่สูงเท่าไหร่ถ้าเคลื่อนมากๆเคลื่อนแบบชัดเจนเคลื่อนแบบตกตะลึงไปเลยแบบนี้นะครับราคาก็จะแพงเข้าไปอีกครับบอกเลยนะครับแต่ละใบนะครับราคาเล่นกันไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทแน่นอนครับและบางทีนะครับถ้าหน้าแบงค์มีราคาสูงอย่างเช่นนะหน้าแบงค์นะ 1,000 บาท ราคาอาจจะพุ่งไป 2-3 เท่าครับหรืออาจจะสูงถึงหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับสำหรับศาสตร์ของการเล่นแบงค์นั้นนะครับบอกเลยว่าเยอะแยะมากมายมากๆครับหลายคนอาจจะไม่มีคู่มือไม่ได้อยู่ในวงการนะครับก็ต้องค่อยๆศึกษาไปนะครับเจออะไรแปลกๆอย่าเพิ่งคิดว่าปลอมนะครับเพราะว่าเรามีเจอแปลกๆมาหลายครั้งแล้วนะครับผมคลุกคลีอยู่ในวงการนี้เห็นมาเยอะเจอมาเยอะตกตะลึงกับราคาก็หลายครั้งครับเพราะฉะนั้นนะครับศึกษาข้อมูลกันก่อนนะครับใครมีแบงค์หายากที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อนะครับสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน 888 นะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับระวังนะครับเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพทำเฟซปลอมเพจปลอมไลน์ปลอมเพื่อที่จะหลอกให้ทุกท่านนะครับทำใบรับรองใบรับประกันของสะสมร้านปาหนันไม่มีนโยบายนั้นนะครับอย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับเสียดายเงินนะฮะใครที่ชื่นชอบเรื่องราวธนบัตรหายากธนบัตรแปลกนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ